สวัสดีเพื่อนๆ และผู้ติดตามเกิดมาเป็นช่างก็ต้องซ่อมได้ทุกอย่าง วันนี้ก็มียางเรเดียล ของ Sumo X มาให้เปลี่ยน ตอนแรกก็คิดว่า ไม่น่าจะเปลี่ยนได้นะ คงจะยากน่าดู ก็เลยคิดว่าอ่ะ ไหนๆแล้วไม่ลองไม่รู้ ก็ต้องลองนะฮะ เผื่อ จะทำได้หรือไม่ได้ค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ก็ ถอดออกไปแล้ว ง่ายมาก ตอนนี้ก็ขั้นตอนการใส่ต้อง ใช้ น้ำยาล้างจานที่ใส่ไว้ในขวดป๊อกกี้ฉีดเพื่อความหล่อลื่นและทำความสะอาดของล้อยางนะ เพื่อจะได้เอายางใส่เข้าไปนะครับ หลังจากดูทิศทางให้ดีแล้วว่าไม่ใส่กลับนะ มีลูกศรบอกว่าหมุนไปทางไหนต้องดูให้ดีก่อนไม่ฉะนั้นจะต้องถอดกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อกลับ แล้วเราก็งัดใส่เข้าไป ช่วงนี้มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นอีกด้านหนึ่ง ต่อไปก็อีกด้านหนึ่งจะยากขึ้นมาหน่อย พอดีเจ้าของรถก็มาช่วย ค่อยๆงัดไป อย่าให้เป็นรอย เพราะว่าห้ามเป็นรอยเนาะ ถ้าเป็นรอยแล้วปุ๊บ มันก็จะทำให้รั่วนะ ตรงขอบนะขอบวงล้อขอบกระทะ
อย่างยากเลย
ที่สัมผัสกับล้อยางห้ามรั่วเด็ดขาดห้ามเป็นรอยนะ
มาของมาวาง
พยายามหลีกเลี่ยงการงัดตรงๆเพื่อเป็นรอย ตอนนี้เราก็
ใส่ไปเลย
ใช้ยางเก่ามาลองไว้เพื่อกลับด้านอีกด้านหนึ่ง
ก็จะงัด
นะ แล้วก็เราก็ค่อยๆงัดไป ค่อยๆไล่ขอบให้ลง ไล่ไปเรื่อยๆ ค่อยๆงัดไป อย่าให้เป็นรอยเด็ดขาด งัดไปเรื่อยๆ ค่อยๆ ทนุถนอม ด้วยความนุ่มนวล ค่อยๆนะครับ คราวนี้ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น และแล้วเราก็ใส่ได้สำเร็จ เสร็จแล้วตอนนี้การขั้นตอนการเติมลม ก็ต้องใช้ลูกศรออกก่อน เพราะว่ามีช่องว่างระหว่างขอบล้อกับ วงล้อเขาเรียกอะไรกระทะ ต้องใช้ถอดลูกศรออก ใช้ปืนยิงลมฉีดลมให้เข้าปริมาณเยอะๆที่สุด เพื่อจะดันขอบยางออกมา และยาง ก็จะไม่รั่วแล้วก็ค่อยๆเติมลมเข้าไปอีกทีหนึ่ง บางคนเติมไม่เป็นเติมเท่าไหร่ก็รั่วออกหมด เติมเท่าไหร่ก็รั่วออกหมดนะ ต้องเคล็ดลับคือถอดลูกศรออก แล้วก็ปืนยิงลมยิง ด้วยความแบบเยอะๆ ยิงแรงๆ มันจะขึ้นขอบยางจะขึ้นขอบได้เร็ว และจะง่าย เสร็จปุ๊บเราก็มาเติมลมอีกทีหนึ่ง ระหว่างเติมต้องใส่ลูกศร เข้าไปให้ทันก่อนลมที่จะหมด แล้วขันลูกศรให้แน่นแล้วก็มาเติมลม แบบธรรมดาอีกทีหนึ่งค่อยๆดูว่า ยางเต็มหรือยัง แล้วเราก็หลังจากเติมลมได้ขนาดได้พอแล้วเราก็มาเช็ครอยรั่วของขอบ ทั้งสองด้านไม่ว่าจะเป็นลูกศร ขอบยางทั้งสองด้าน โดยใช้น้ำยาล้างจานที่ผสมแล้วใช้ป๊อกกี้ฉีดดูถ้าเกิด มันรั่วก็ต้องมาแก้ไข นะถ้าไม่รั่วก็โชคดีไปก็เอาไปใส่ล้อรถได้เลย นะก็ลอง
เสร็จแล้วโอเค
ทำกันดูถ้าเกิดใครทำได้เสร็จแล้ว ถ้าชอบก็กดติดตามด้วยสวัสดี